เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Tales of Grimm นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือแนว Idle RPG เนาะต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าณตอนนี้มันมีการแยกเซิร์ฟกันนะครับ ระหว่าง global กับเซิร์ฟไทยนั่นเองนะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแยกเซิร์ฟแล้วมันจะยังเป็นเซิร์ฟรวมอยู่ทำไมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงตั้งค่าตรงนี้นะ เนี่ยกดเข้ามาครับ บอกว่าเป็นของเซิร์ฟไทยนะครับ แต่พอมาดูตรงรายการเซิร์ฟเวอร์ นี่ฮะ มันก็มี 400 กว่าเซิร์ฟเหมือนเดิมอ่ะ เป็นเซิร์ฟที่เปิดใน global มาอยู่แล้วนะครับผมเห็นไหม แล้วผมก็เลยงงว่าคุณจะแยกทำไม แต่ว่ามันมีเซิร์ฟใหม่มาเรื่อยๆนะ เห็นปะตรงเนี้ยที่มันบอกนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟใหม่ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะอยู่เซิร์ฟนี้ครับ S412 นะครับผมก็ในเมื่อมันมีให้โหลดแยกมานะครับ ก็แล้วแต่เลือกแล้วกันนะครับผมตามสะดวกเลยนะ ตัวเกมก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของเกมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่น ผมมีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ ซึ่งโค้ดจะมีทั้งหมด 7 โค้ดด้วยกัน เราสามารถเอาโค้ดมาเติมได้นะครับ โดยการเติมโค้ดเนี่ยก็ตอนแรกนะ เข้ามาในหน้าตัวเกมนะครับ แล้วมาที่ตรงตั้งค่านะครับเนี่ยอันนี้เลยนะปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ครับโค้ดรางวัล แล้วก็เอาตัวโค้ดที่ผมมีเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดรับให้เรียบร้อย เราก็จะได้ของรางวัลมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีของรางวัลหลายอย่างเลยนะครับ รวมถึงตัวที่จะเอามาเปิดกาชาด้วยนะครับ ได้มาเยอะมากๆนะ บอกเลยว่าจุใจแน่นอนนะครับ ทีนี้บรรยากาศตัวเกมนะครับ ตามที่ผมบอกเลยว่าเกมมันจะเป็นแนว Idle RPG ใช่ไหม ก็นี่ฮะหน้าตรงนี้นะครับ ตัวละครมันก็จะทำการเก็บเลเวลนะครับ หาของอะไรต่างๆไปเรื่อยนะครับ เราออฟไลน์หรือออนไลน์เนี่ย มันก็จะหาของตรงนี้อยู่นะครับผม ซึ่งเมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เราสามารถกดรับของรางวัลตรงนี้ได้เนี่ยครับปุ๊บ นี่ มันก็จะมีบอกนะครับว่าของที่มันหามาได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็กดรับของรางวัลไปเลย ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ สบายๆ แล้วก็ตัวเกมนะครับ ระบบต่อมาก็จะเป็นการแบบว่าให้ไปต่อสู้ผ่านด่านนะครับ เราสามารถจัดทีมก่อนได้นะครับ โดยการกดเข้ามาตรงทีมตรงนี้ นี่ฮะ แล้วก็มาทำการจัดทีมเลย จะเอาตัวละครตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะครับ เนี่ย กดเปลี่ยนได้นะครับ เอาเข้าออกได้เห็นไหม แล้วก็สลับตำแหน่งได้ครับ ว่าจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนยังไง เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราจัดทีมเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึก โอเค พอจากนั้นนะครับก็กดเข้ามาต่อสู้เลย นี่ครับผม มันก็จะพาเราเข้าไปต่อสู้นะครับ ซึ่งนะตัวนี้ตัวละครผมก็อัพมาเก่งอยู่นะครับเนี่ยเวลาต่อสู้มันก็จะสบายๆหน่อย เห็นไหมฮะ
Good luck to you, my friend.
เกมมันเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ สบายๆชิวๆนะครับผม แต่ว่าลายเส้นตัวเกมก็ถือว่าสวยนะ นะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผ่านด่านแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ
I always wonder which is faster, the
โอเคนะครับ แล้วก็กดไปต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นระบบไอดอลเนี่ย ตัวละครเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนออกมาต่อสู้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะออกมาต่อสู้ทีละตัวนะ เนี่ยกดเข้ามาตรงตัวละครหลักตรงนี้นะครับ แล้วก็สลับได้เลย สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้ออกมา เนี่ยก็กดยืนยันแก้ไข เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกาชากันนะครับ ก็เข้ามาตรงเมืองหลัก นี่กาชาจะอยู่อันนี้นะครับ พาเลทนะครับผมโอเค นี่ฮะ มันจะมีตู้อยู่ทั้งหมด3ตู้นะ มันจะมีตู้อัญเชิญพิเศษนะครับ ตู้อัญเชิญทั่วไป แล้วก็ตู้อัญเชิญเพื่อนนะไอ้ที่ตั๋วที่เราได้มาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตู้อัญเชิญพิเศษอันนี้เห็นไหมเนี่ย ผมมีอยู่ทั้งหมด74ใบ นะครับ มาลองสุ่มเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ยืนยัน นี่มาเลยครับ มีสุ่มเยอะนะ โอเคครับ ตัวแรกนะ 4 ดาว
Also real.
อู้ ตัวต่อมา 5 ดาวเลยทีเดียวเชียว โอเคครับ นอกนั้นก็จะเป็นระดับธรรมดาธรรมดาเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับ หาตัว 5 ดาวให้ครบเลยมา โอเค อันนี้น่าจะเป็นตัว3 อุ้ย ไม่มีแล้วว่ะ 5 ดาว เอาละครับ งานนี้ จัดไป ฮึบ ตัว 4 ดาว มาแล้วครับ 5 ดาว โอเค
Your soul.
โอเค 4 ดาว 2 ตัวเลยว่ะ อุ้ย 3 ว้าว
Come here, little one.
โอเค
Let me make you a sweet.
ต่อไปครับจัดไป สุ่มแบบรัวๆเลยฮะ
Plays the
นี่ 5 ดาวมาอีกแล้ว โอเค รอบนี้ได้มา 2 ตัวนะ
Traded with my voice.
ไปครับ นี่ครับ 4 ดาว 4 ดาว
Say I'm made of stone, to be as dull as stones.
โอเค 5 ดาวไม่มีว่ะรอบนี้ ต่อไปครับ เหลืออีก2ครั้ง มาครับ 5 ดาว นี่ล่ะ
Decisive match.
5 ดาว อุ้ย ได้มา2ครั้งเลยว่ะ ว้าว สุดยอด โอเค
No one befriends me.
เอาละครับ ได้ 5 ดาวมา2ตัว สุดท้ายครับ สุดท้าย จัดไป อุ้ย 5 ดาวอีกแล้ว
It's time for you.
จริงๆก็ในส่วนของ 5 ดาวเนี่ย มันก็ออกไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผม ขอแค่ว่าเรามีตั๋วแค่นั้นเองนะครับ ส่วนการอัญเชิญครั้งต่อไป ถ้าเกิดเราจะอัญเชิญโดยที่เราไม่มีตั๋วแล้ว เราก็ใช้เพชรตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะ 2,000 เพชรนะครับในการอัญเชิญ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเนี่ยนะครับ ตัวฮีโร่ที่เราได้มาเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ฮีโร่ แล้วก็มาเลือกได้เลยครับ เราจะอัปเกรดตัวไหน เนี่ยตัว 5 ดาวเนี่ยมาใหม่ใช่ปะ กดเลือกไป แล้วก็ทำการอัปเกรดครับ อัปเกรดทีละ5ครั้ง
The magic tower traded.
โอเคนี่ครับ มันให้เราอัปเกรดแบบว่าไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยพอถึงเลเวล30ปุ๊บนะครับ มันจะมีให้เรามาทำการเลื่อนขั้น แล้วก็กดทำการเลื่อนขั้นไปนะครับ แบบนี้ โอเค เห็นไหม เลื่อนขั้นแล้วนะครับ แล้วก็อัพต่อไปนะครับ เมื่อถึงตาม limit ที่มันกำหนดนะครับ เนี่ย มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เราเลื่อนขั้นอีกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ตัวละครตัวอื่นตัวไหนอีก นี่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 อู้5ดาวเยอะมากเลยนะผมสามารถจัดทีมเป็นทีมใหม่ลงได้เลยอ่ะ
It's time for the mysterious thief.
โอเคนะครับ โอ้หมดแล้วแหมเอาตรงนี้ครับของอัพหมดแล้วนะครับผมทีนี้ตัวละครที่เราได้มาเนี่ยก็เราสามารถมาดูเรื่องราวตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของตรงเรื่องราวเนี่ยเราสามารถมารับเพชรได้เห็นปะ
It's time for the mysterious thief.
กดรับไป นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพวก skin นะครับของตัวละครด้วยนะครับผมลองมาตรวจสอบดูนะครับ
Let's go on an adventure.
เฮ้ย น่ารักอ่ะตรงนี้ขี่ หมา เนี่ย
Let's go on an adventure.
นะครับ แล้วก็
Let me soothe myself.
ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราสามารถใส่ให้เขาได้นะเนี่ยตรงอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ
Do
Stay close.
ปึ๊บแล้วก็กดสวมใส่ทันที
Don't get caught.
ปึ๊บนี่แบบนี้ครับ สามารถที่จะมาอัพเลเวลดาวได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นตัวซ้ำนะ มีตัวซ้ำด้วยนะครับ ตัวอื่นไม่มีซ้ำเลยเหรอวะอ๋อมีซ้ำๆอยู่นะ
Don't let befriend me.
แต่ว่าก็มันยังอัพไม่ได้นะครับ ไม่งั้นผมจะอัพให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ status นะครับเนี่ยอัพได้อันนี้ตัว4ดาวธรรมดาไม่เอาละพอละนะครับ เดี๋ยวค่อยอัพนะแล้วก็เนี่ยมาดูตรงอัลบั้มได้นะ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มของตัวละครแต่ละตัวนะครับ เนี่ย มันจะมีแต่ละระดับบอกอยู่นะครับผมประมาณนี้นะถ้าเกิดขึ้นแบบเนี้ยเนี่ยกดเข้าไป แล้วก็
I can't stand with indecisive men.
มาทำการ ดูเรื่องราว นี่ครับ แล้วก็กดรับ
I can't stand with
มันจะสามารถดูได้ทั้งต
can't stand with indecisive men.
รงช่องอุปกรณ์ช่องตัวละครเมื่อกี้นะครับ สามารถดูได้นะครับผมแล้วก็มารับในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ รับเพชรนะ พันธนาการตรงนี้ครับ ลองกดเข้ามาดูนี่โอเคเนี่ยครับกดเปิดใช้งาน เป็นตัวละครที่เรามีนะครับในตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมาเปิดใช้งานเพื่อทำการเนี่ยรับนะครับค่าพลังต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะประมาณนี้เลยโอเค เรียบร้อยนะครับโอเค ต่อไปก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับระบบอื่นๆเนี่ยก็ลองกดเข้ามาดูนะครับเนี่ยมันจะมีแบบร้านค้าขายของแบบเนี้ยเป็นร้านค้าลึกลับนะครับ เราสามารถเอาเพชรมาแลกหรือว่าเอาเงินนะครับที่เราได้มาเนี่ยมาแลกซื้อได้นะครับผมเนี่ยมีร้านค้าไอเทมหลายๆอย่างนะครับผม แล้วก็ เติมเงินเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อน นี่ครับอันนี้คือเติมเงิน6 บาท
Have you seen my dear dwarf?
นะครับ เราจะได้ตัวละครอันนี้มา เนี่ยแค่6 บาทนะ น่าสนใจไหมนะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากเติมนะครับต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ quest นะครับตรงจุดแดงๆนะให้เรากดเข้ามาดูเนาะนะครับมาสำรวจตรวจสอบได้เนี่ยมากดรับของรางวัลได้นะครับผมเห็นไหมโอ้ยได้เงินมาเยอะแล้วครับทีนี้เพียบเลยโอเคนะครับผมนี่แล้วก็ตรงพวกนี้นะครับกดเข้ามาสำรวจดูเห็นไหม เรามารับของรางวัลได้นะครับโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปต่อสู้อีกทีดีกว่านะครับมาจัดไปโอเคกดต่อสู้นะครับอุ๊ยผมลืมจัดทีมว่ะ ไม่ทันแล้วนะครับ คือเราต้องทำการจัดทีมก่อนนะก่อนที่จะเอามาลงต่อสู้นะครับแต่ว่าก็ยังสบายชิวๆแหละนะครับเพราะว่าตัวละครผมอัพมาแล้ว นะครับ
Good luck to you, my friend.
นี่ โอเคเจอแต่พวกตัวละคร แบบศัตรูเลเวล8อะไรเงี้ยนะครับยังชิวๆอยู่ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวจัดทีมก่อน มา ปึ๊บจัดทีมตรงนี้ ตัว5ดาวนี่ลงไป ดิ
Are you scared? Coward.
มันต้องเจ๋งๆหน่อยแล้วเพื่อนนี่ โอเค จัดไป
I can't stand with indecisive men.
5 ดาว ประมาณนี้นะฮะผมจัดแบบ มั่วๆนะ
It's time for the mysterious sea.
<laughs> นะครับจัดมั่วก็น่าจะชนะแหละนะครับผม โอเคจัดไป ฟึบ มาแล้วครับเข้าไปตรงนี้อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการแบบว่าเรามาเจอบอสเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค
Listen to the voice of sea.
นี่ โอ้โหชิวๆมากดูดิ เห็นป่ะ ตูม เรียบร้อยอ่ะก็บรรยากาศในส่วนของเกมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะใครที่สนใจเนี่ยนะครับก็สามารถโหลดได้เลยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับเกมนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่ามันไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่ามีการเพิ่มในส่วนของตัวเซิร์ฟเข้ามาเพิ่มนะครับเอ้ยอันนี้ costume เนี่ยดูดิ โอเค อ๋อมันให้เรามาดูเฉยมันเป็นการแนะนำนะครับโอเคอ่ะยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนนะครับต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปเนาะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม